ฟืนสองโดน แก้หนาวบ่
แก้หนาว
ห่วยคือสิเอาได้หน่อยแต่
คนอยู่กองหูอยู่
ว่า เอาได้ซ้ำนี่ รอตั้งกองตะกร้าได้สองอันนี่ <laughs> เป็นไงเสียน แขวคือบ่มีล่ะแขว
บ่มี
ห่วย
แต่ว่า
มันยังจะเหลี่ยมเลยบ่
บ่
ว้าย <laughs> ไป หาฟืนกันหนาว <coughs> Test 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 ทดสอบทดสอบ test สก่อนพี่น้องฟังไป 5 4 3 2 1 สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชม ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ สำหรับมื้อนี้ ก็เป็นเดือนพฤศจิกายน เริ่มต้นเดือนใหม่ รองสุดท้ายของปี 63 อีกเดือนหน้าก็เป็นปีเดือนสุดท้ายของปี 63 เดือนนี้เป็นเดือนรองสุดท้าย อีกบ่โดนบ่นานก็จะฮอดปีใหม่ ก็จะได้สวัสดีปีใหม่กันแล้วเด้อนี่บ่โดนบ่นาน วันเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป สำหรับมื้อนี้ ก็มาชมบรรยากาศ ทุ่งนาคือเก่าคือเก่า มาเก็บบรรยากาศ ก่อนจะบ่เห็นภาพนี้ อีกบ่นาน อีกบ่นานภาพนี้คงจะหายไป เก็บบรรยากาศไว้ ภาพสวยๆกับบรรยากาศทุ่งนาขาวเหลืองๆ ทุ่งนากำลังเป็นสีทอง เป็นทุ่งรวงทอง มื้อนี้อากาศโปร่งใส ท้องฟ้าโปร่ง ไร้เมฆหมอก ลมหนาวว่อยๆมาแล้วเด้อพี่น้อง ในขณะที่กำลัง ถ่ายอยู่นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่วันที่ 2 พฤศจิกายนเป็นเดือนที่ 11 ของปี 2063 มาเก็บภาพบรรยากาศ เขากำลังสวยๆงามๆกำลังออก กำลังสิใกล้พอเกี่ยว กำลังออกฮวงก็มี ฮวงน้อยๆ ออดๆ แอดๆ ถี่หลายพี่น้องป้องปาย ข้าวนาหว่านน่ะถี่แฮง ฮวงก็เลยบ่ใหญ่ แต่อาศัยว่าหลายฮวง ฮวงน้อยๆ แต่ว่าอาศัยหลายฮวงเพิ่นว่า ได้ดีก็บ่ได้ ได้น้อยดีก็บ่ได้ซะเลย ปีนี้ก็ฝนดี ส่งท้ายปีคักๆ แน่ ยามดำนาแล้วบ่มีน้ำ ยามหว่านข้าวก็หว่านผงหว่านแห้ง พอสิได้เก็บเกี่ยวแล้ว พันฝนมาตกมาท่วม ข้าวล้มปูสาดนอนเมบไปเลยพะนะ ทั้งสองฝั่ง ฝั่งเหนือฝั่งปูสาดคือกัน เก็บภาพบรรยากาศอีสานบ้านเฮาให้เบิ่ง ก่อนภาพนี้จะหายไปอีกในไม่นาน อีกบ่กี่มื้อข้างหน้า คาดว่าภาพนี้จะบ่มีอีกแล้ว ทุ่งนาข้าวงามๆ เหลืองๆ ทุ่งนาสีทองแบบนี้ อีกสัปดาห์คงจะเหลือแต่ตอเฟืองฝั่งนี้พี่น้องป้องปาย ฝั่งนี้เรียบร้อย เหลือแต่ตอเฟือง ตัวนี้ข้าวดอ เก็บเรียบร้อย ฝั่งนี้อีกบ่นาน ประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็คงเหลือแต่ตอเฟืองแล้ว มาเก็บภาพบรรยากาศ สวยๆ งามๆ ให้เบิ่ง บรรยากาศทุ่งกว้าง ทุ่งกว้าง ท้องฟ้าโปร่ง ลมสีวอยๆ ตั้งแต่วันที่ 2 ฮอดวันที่ 8 เด้อพี่น้องป้องปาย ทางประเทศไทยอีสานบ้านเฮา ทางภาคเหนือภาคอีสาน บริเวณความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นมาปกคลุม ทำให้อุณหภูมิลด 2-4 องศา 2-8 ช่วงนี้ก็มีพายุซุปเปอร์ไต้ฝุ่นโคนี ถล่มฟิลิปปินส์ยับเยิน อพยพคนเป็นล้านๆ คน มีสูญเสียชีวิต ทำลายชีวิต สำหรับเมื่อพายุไต้ฝุ่นโคนีเมื่อวานนี้ ขึ้นฝั่งประเทศฟิลิปปินส์ ใจกลางเมือง มื้อนี้ก็คงลงสู่ทะเลจีนใต้ตอนกลาง มุ่งหน้าสู่ทางตะวันตก มาทางเวียดนาม ตอนกลางทางเมืองดานัง เมืองกวางงาย คาดว่าจะบ่ถึงประเทศไทย ถึงก็แค่อ่อนๆ ไปปลายๆ ขึ้นฝั่งก็คงจะเบิดแฮง พายุจะแฮงอะไรก็ต่อเมื่ออยู่ทะเลแค่นั้น ประเทศฟิลิปปินส์กับประเทศอยู่กลางเกาะ แต่ทะเลล้อมรอบก็เลยแฮง พอขึ้นฝั่งก็เจอกับภูเขา เจอกับป่าไม้ เจอกับบ้านเฮือนบ้านซอง ก็อ่อนกำลังลง เจอกับปะทะกับลมหนาวอีก จั่งให้พายุระดับไต้ฝุ่นลดกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน เป็นดีเปรสชันแล้วเป็นความกดอากาศต่ำธรรมดาธรรมดา คาดว่าจะมีฝนพอลิ่นๆ โปรยปรายนั่นล่ะ คงจะบ่แฮงดอก เพราะมาฮอดอีสาน คาดว่าจะเข้าในแนวพายุมลเบแถวอุบล ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญแถวนี้ คาดว่า ช่วงนี้ข่าวน้ำท่วมก็ทั้งโคราช ปราจีน ท่วมอุโมงค์ทับลาน รถติดออกบ่ได้เป็นร้อยๆ คัน ในอุโมงค์น้ำท่วม นักท่องเที่ยวหนีตาย น้ำท่วมอุโมงค์ทับลานพะนะ ก็ระวัง ระวังพี่น้องป้องปาย สำหรับทางอีสาน อุบลก็เริ่มหนาวแล้ว เริ่มวอยๆ แล้ว ท้องฟ้าโปร่งๆ บัดหนึ่ง แจ้งจ่างป่าง ฟังเสียงนกเขาขันจุกรู จุกรู จุกรู นกเขาได้กินข้าวใหม่ หาวดองๆ พะนะ เมียบเบิดละพี่น้องป้องปาย ข้าวเมียบ ข้าวเมียบ ฝั่งนี้ก็เมียบแช่น้ำพร้อม ทั้งเมียบทั้งแช่น้ำ จนกลิ่นเน่า ถือกลิ่นเน่าแล้ว เครื่องเน่า เมียบบ่เมียบซื่อๆ เมียบแช่น้ำพร้อม ทางนี้ไคแน่ บ่มีน้ำปานใด เมียบใส่คันแทนา เบิ่งบรรยากาศอีสานทางบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ทางต่างประเทศก็เลย ต่างอยู่ต่างประเทศ ต่างเขตต่างแดน ผู้อยู่ฝรั่งเศสเนาะ พี่หลังผู้ขยันขยัน น้องสาเจ้าเป็นจั่งใด ล้อมฮั้วดีแล้วบ่ ทางสิตา บ้านนาฝรั่งเศส ทางมุกดาหาร คำสะอี อยู่ฝรั่งเศส ทั้งอยู่เยอรมัน ฟินแลนด์ เนเธอร์แลนด์ ออสเตรเลีย บรรยากาศ เหมียวจิงโจ้น้อย ออสเตรเลีย ที่อื่นเขาเจ้าปลูกข้าวบาเล่ อีสานบ้านเฮาก็ปลูกข้าวเหนียวข้าวเจ้ามะลิกระดอ ข้าวเจ้าข้าวเหนียว บรรยากาศเขานอน ปานปูสาดไว้ ให้อยู่เหลี่ยมลมไปทางเดียวกันบ่ลมควยกัน ตัวนี้บ่เสียหายปานใด ลมบ่เจ็บแห้ง ลมเจ็บเสียน้ำเสียหายหลาย เขาเน่า บรรยากาศ ลมว่อยว่อย ท้องฟ้าแจ้งจ่างป่างจังสิค่อยไข่ พอได้เก็บเกี่ยวข้าว ส่งหันพายุเข้าสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าลูกต่อกัน โมระเบตัวการ มาแบบหนัก มามื้อเดียวคืนเดียว ข้าวล่มปูสาดเบิดทุกหม่อง พายุโมระเบ อันนี้ก็เป็นพายุของ โคนี่ ซุปเปอร์ไต้ฝุ่น ที่มีมาอีก พายุไต้ฝุ่นอัศนี ประมาณวันที่ 8 ที่ 9 แต่ว่าคาดว่าเข้าถึงไทย ก็คงสลายตัวก่อน แถวเวียดนาม อันนี้อีกบ่กี่มื้อก็พอเกี่ยว ข้าวหนาข้าวถี่แต่หันฮวงน้อยหลาย ก็เป็นข้าวนาหว่าน โอ้กำลังพอเหลืองๆกำลังเม็ดใสๆ อันนี้เป็นข้าวเจ้า ฮวงบ่ใหญ่ปานใดพี่น้องของไป ที่ บรรยากาศท้องฟ้าโปร่ง บ่ขี้ฟ้าจักก้อนเลยนะ ท้องฟ้าโปร่งใส มันน่ะเสียงปลาบ่อน เสียงปลาบินตามตามตาม อีกจักหน่อยก็เอาปลาขอน หมกปลาขอนมันๆ กับผักกะแยงผักอีตู่ ผักกระแยงกำลังเกิด อันนี้คือผักกระแยงเด้อพี่น้องป้องไป เอ้ยผักกระแยงกำลังออกกำลังปรุง หมกเสียปลาซิวสดยอดทั้งหอมทั้งมัน ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บแซ่บ ผักกระแยง ผักกระแยงก็จะมีสองสายพันธุ์ ผักกระแยง หน่อยผักกระแยงใหญ่ ผักกระแยงใหญ่มันจะขิว เหม็นขิว ผักกระแยงเกษตรก็มีอีกพันธุ์หนึ่งปลูก กินอยู่เบิดปี อันนี้ผักกระแยงธรรมศาสตร์ตามทุ่งนา เบิ่งพามาเบิ่งเขาเมียบ เขานอนน้ำ หมองนี้เป็นเพีย แต่ก็มีห่วงเนี่ยอยู่ เขี่ยลง พุ่นนะ โอ้นอนอดแอด บ่สมบูรณ์ปานใด เก็บบรรยากาศ ช่วงกำลังเขาแต่พอเกี่ยว อีกบ่นาน คาดว่าทุ่งนาจะเปลี่ยนไป เหลือแต่ตอเฟืองซั่นละพี่น้อง ฟังเสียงห่วงใหญ่อยู่โอ้ตั๊กแตน ตั๊กแตนแมงมันหาอะไรตักแมงมันไป ขัว มันน้ำปลาเขา บรรยากาศท้องฟ้าโปร่ง สีฟ้า ดอกแก้วบ่ทันกันปานใด บางหม่องก็ยังเขียวบางหม่องก็เหลือง พาเลาะทงเด้อมื้อนี้ ฟรีสไตล์สายเลาะพาเลาะทง ส้มทงนา เบิ่งบรรยากาศ ก่อนทุ่งนาจะเปลี่ยนไป ส่วนนี้กำลังสวยๆงามๆ หม่องนี้เรียบราบคาบ ปูสาดเรียบร้อย